EP 54 สวัสดีครับ Asset Allocation วางแผนลงมือวิเคราะห์ปรับสัดส่วนให้เหมาะสม Asset Allocation การลงทุนแบบผสมผสานแบบหักลบความเสี่ยง ลดความเสี่ยงด้วยการผสมผสานการลงทุนหลาย ๆ แบบ เพื่อให้ผลตอบแทนโดยรวมสูงขึ้น และยังเป็นกระจายลงทุนเนื่องจากผันผวนของการลงทุนแต่ละแบบ คัดเลือกการลงทุนประเภทต่าง ๆ เพื่อลดความเสี่ยง โดยเลือกลงทุนประเภทหนึ่งที่กำลังเป็นช่วงขาขึ้น และเลือกลงทุนอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงขาลง ผสมผสานสองประเภทนี้ในแต่ละช่วงเวลา จะช่วยลดผันผวนได้ Asset Allocation การผสมประเภทการลงทุนตามความชอบวัตถุประสงค์การลงทุนแต่ละคน ระดับผลตอบแทนที่ต้องการตามความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ไม่ว่าจะมีความเสี่ยงระดับสูงระดับกลาง ระดับต่ำ สัดส่วนประกอบไปด้วยผสมตราสารหนี้ตราสารทุนกองทุนรวมต่างๆ หรือการปรับเปลี่ยนสัดส่วนการลงทุนตามสถานการณ์ของเศรษฐกิจเป้าหมาย การลงทุนแบบจัดสรรเงินทุน ต้องเป็นการลงทุนระยะยาวเพื่อจะได้ไม่ต้องสนใจความผันผวนจากการลงทุนในระยะสั้น ซึ่งการลงทุนระยะยาวในหุ้นจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าการลงทุนในตราสารการเงินและตราสารหนี้ ดังนั้นต้องใช้เทคนิคการทำ Asset Allocation ต้องให้เหมาะกับวัตถุประสงค์ของผู้ลงทุนมากที่สุด การลงทุนในเทคนิคแบบ Asset Allocation ต้องมีเป้าหมายการลงทุนชัดเจน วางสัดส่วนแต่ละประเภทการลงทุนเท่าไหร่ ไม่ต้องกังวลกับภาวะตลาดหุ้นมากนัก ลงมือปฏิบัติตามแผน เงินจะเพิ่มจากการขายเพื่อสัดส่วนการลงทุน ลงทุนหลากหลายดีกว่าลงทุนแบบเดียว เพราะฉะนั้นการลงทุนจัดพอร์ตลงทุนที่ซับซ้อนและมีมิติมากกว่าพอร์ตนักลงทุนทั่วไป โดยเน้นการเติบโตปกป้องความมั่งคั่งและสภาพคล่องให้มีความมั่งคั่งสูง พวกเขาสามารถเข้าถึงจัดสรรเงินลงทุนในสินทรัพย์หลากหลายที่มีความซับซ้อนเพื่อสร้างเสถียรภาพผลตอบแทนในทุกสภาวะการตลาด รักษาให้เติบโตมั่นคง สร้างผลตอบแทนสูงและฉวยโอกาส ส่วนใหญ่ที่เจ้าสัวจัดพอร์ตกันนั้น เขาจะจัดสรรเงินจำนวนมากไปยังทรัพย์สินที่เข้าถึงยากและไม่ผันผวนตามตลาดหุ้นมากนัก เช่นการลงทุนในบริษัทเอกชนที่ไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เพื่อเข้าถึงการเติบโตในระยะเริ่มต้น ซึ่งเป็นโอกาสสร้างผลตอบแทนที่สูงมาก ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์โดยตรงไม่ว่าจะเป็นการซื้อที่ดิน หรือซื้อกองทุน REIT Private Real Estate Fund เพื่อรับรายได้ค่าเช่า และความมั่นคงของมูลค่า ใช้ซื้อทองคำหรือสินค้าโภคภัณฑ์ เพื่อป้องกันความเสี่ยง จากเงินเฟ้อ กองทุน hedge fund เพื่อสร้างผลตอบแทนและเป็นอิสรภาพ สินค้าทางการเงินที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ เพื่อตอบโจทย์ความเสี่ยงความต้องการที่แม่นยำ เพราะฉะนั้นมีหลากหลายลงทุนไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือยุโรป Emerging Market เพื่อลดความเสี่ยงเฉพาะบางประเทศ และก็ดูแลในเรื่องสินทรัพย์รูปแบบสกุล หลากหลายสกุลเพื่อป้องกันความเสี่ยง ค่าเงิน สภาพคล่องดูเงินสดที่มีสภาพคล่องอยู่ในสัดส่วนที่ ไม่มาก 5-15% ของพอร์ต จริงๆแล้วก็จะมีเรื่องการใช้ ฉุกเฉินรายวัน ใช้เพื่อเป็นมรดกเพื่อการเกษียณหรือเพื่อ ส่งต่อให้กับสังคมเพื่อสร้างชื่อเสียงและลดภาษี สร้างผล